สบายดีพี่น้องตอนแลงเนาะ สบายดีพี่น้องทุกคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ วันนี้สิมาถ่ายคลิป ไปไล่งัวเนาะ งัวของเฮาก็อยู่พุ่นแหละอยู่ ยังอยู่ไกลเนาะอยู่ทงไร่ทงนาเพิ่นพุ่นแหละ ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่ามันมาแล้วหรือบ่เนาะ เฮาก็สิไปกันเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาเห็น มาฮอดทุ่งนาแหละเนาะทุ่งนาอยู่ก็อยู่แคมป์บ้านนี่แหละเนาะพี่น้อง เออเฮาก็สิ โอ้แนมเห็นไกลๆโอ้ งัว อันนั้นเป็นงัว คือสิบ่แม่นงัวเฮาดอกเบิ่ง เนาะ อันนี้ก็สิเฮาก็สิมาเบิ่งทางนี้เนาะเห็นว่ามีงัวเฮาพร้อมอะนะ เนาะเฮาก็สิมาเบิ่งนำกันเลยเนาะ โอ้อันนี้มันก็เป็นงัว งัวเพิ่นเนาะ นี่งัวมีแต่งัวเพิ่นเนาะอันนี้ อันนี้ก็ มาทางนี้ก็สิเป็นงัวเฮาเนาะพี่น้อง งัวก็บ่ได้หลายโตดอกเนาะพี่น้อง ไม่ใช่งัวบักกะปางเด้ ก็ยังบ่เห็นตัวหนึ่งเนาะพี่น้องงัวเฮา โอ้ยจักมันสิไปทางใดงัว ตัวหนึ่งงัวเถิก งัวเถิก ชื่อมันชื่อบักกะปาง เนาะพี่น้องเนาะ มาไล่เมือคอกนี่แหละ มันค่ำแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นดินของเพิ่นเนาะ งัวของเฮาก็ผ่านมาก็เข้า หัวเข้าอันน่ะเพิ่นนี่แหละเนาะก็สิไล่เมือ เฮือนพู้นแหละ งัวตัวนี้ก็ งัวตัวนี้มันอยากได้ลูกมันมานเนาะ อันนี้ก็งัวตัวนี้ก็ บ้านเนื้อสื่อมันเนาะ แต่ตัวนี้ก็ ตัวแม่ใหญ่นี่เนาะ อีคูน ตัวน้อยนี่ก็บักบักโล่ เนาะแล้วก็แม่มันตัวมีเชือกนี่ก็ อีมักกะลิง เนาะพี่น้องเนาะ ยามบรรยากาศยามแมลงก็ สิมีฝุ่นควันเนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้อง มันก็จะมีฝุ่นคันฝุ่น นั่นแหละคือวิถีชีวิตบ้านนอกเฮาเนาะพี่น้อง เอ้า
แมวค่ะ
งัวตัวนี้ก็มันลูกน้อยมันนี่ก็ได้ยังบ่ได้เฮิงบ่ได้เนาะพี่น้องประมาณเดือนหนึ่ง หรือเดือนกว่าๆนี่แหละ อันนี้ก็สิมาฮอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง นี่ก็คือคอก คอกมันเนาะพี่น้อง เราก็สิมาผูกกันเลยเนาะ ก็ยังบ่เห็นมา อยู่ตัวหนึ่งก็คืองัวเถิกบักกะปางเนาะมันก็ บ่ทันได้มา คอกก็ ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเราก็สิเข้ามาผูก งัวกันเลยเนาะ ผูกแล้วแหละเนาะพี่น้อง สุขุสุคน งัวก็บ่หลายเนาะพี่น้อง <laughs> งัวสองสามโตนี่แหละ พอได้เลี้ยงพอได้ ได้ขี่มันไปใส่ ผักเนาะพี่น้อง ก็ เบิ่งนำกันเนาะก็สิมีกองเฟือง อยู่ทางข้างนี่เนาะ นี่เนาะพี่น้อง งัวก็สองสามโตนี่แหละงัวมันบ่หลาย เลี้ยงพอได้ เอาขี้มันใส่ ใส่นาใส่อันนี้แหละใส่ผัก เนาะ สิมีกองเฟือง อยู่หน่อยนึง ไว้ให้มันกินเนาะ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปก็อย่าลืมเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ข้าวเหนียวเนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สิได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะก็ขอจบคลิปเท่านี้เนาะพี่น้อง